ส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์กันเนอะจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายที่ที่ยังเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่นะ
ค่ะ ใช่สมุทรปราการอย่างเงี้ยพัทยาอย่างเงี้ยนะ
เนอะแต่บางที่นี่ก็สิ้นสุดไปตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดแพร่
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ยังเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่นะเขาบอกว่าส่งท้ายแล้วก็อาจจะจบช้ากว่าจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือนะครับคือเขารู้ไงว่าเป็นจังหวัดรอง
ค่ะ อืม
ก็เลยกะว่าเดี๋ยวบางคนไปเที่ยวจังหวัดหลักๆในภาคเหนือเสร็จปุ๊บก็มาเล่นน้ำที่นี่กันต่อนะครับ บรรยากาศส่งท้ายกันที่ถนนหม้อห้อมหรือว่าถนนเจริญเมืองค่อนข้างคึกคักนะครับ ไล่มาตั้งแต่ วันที่สิบห้าที่ผ่านมาที่อำเภอลองวันที่สิบหกที่อำเภอเด่นชัยและเมื่อวานนี้จัดขึ้นในตัวเมืองนะครับ มีทั้งอุโมงค์น้ำขบวนแห่จากชุมชนต่างๆมาสร้างสีสันแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยจะมีการเล่นสงกรานต์กับช้างด้วย แล้วก็จะมีประเพณีไหว้บรรพบุรุษด้วยนะครับ
ค่ะเชียงรายละจ้าไปดูหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนิดนึงริมโขงเลยจ้า ประเพณีสงกรานต์ริมน้ำโขงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายนนะคะวันนี้ได้อีกวันหนึ่งเผื่อใครแบบอยากจะช่ำๆก็ไปเที่ยวกันได้ก็จะมีการละเล่นการแสดงขบวนแห่สวยงามนะคะปิดถนนให้พี่น้องคนไทยคนลาวร่วมกันสาดสงกรานต์สนุกสนานก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์วัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงด้วยที่โอ้สวยงามแล้วก็ตระการตามาก
นะส่วนที่เมืองกาญครับถนนนานาชาติ เขาเล่นกันตรงแถวๆนี้เรียกกันว่าโค้งประปาเมื่อวานนี้คึกคักเลยนะครับ คนเมืองกาญออกมาเล่นน้ำปะแป้งกันสนุกสนานเลย ตำรวจก็บอกว่า ถ้าขี่รถหรือว่าขับรถกระบะมาเล่นน้ำกันก็ขับทางเดียวนะเขาออกทางเดียว คล้ายๆกับว่าเป็นพื้นที่วันเวย์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ให้การเล่นน้ำคล่องตัวที่สุดนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกจุดหนึ่งที่อำเภอธามกา เมื่อวานนี้ก็จัดงานวันไหลเหมือนกัน โดยคนที่ออกมาเล่นน้ำส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันที่หน้าโรงเรียนวัดเคราะห์พนันอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ดีนะเล่นไม่เลิกดีอ่ะ <laughs> สนุกคึกคักไม่แพ้กันก็คือระยองนะคะสงกรานต์ปลวกแดงค่ะบนถนนตลาดล่างนะคะนี่เต็มเลยนักท่องเที่ยวขึ้นกระบะขนน้ำมาสาดใส่กันนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายขบวนแห่องค์หลวงพ่อโพการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็กิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ
สนุกอะ
พื้นที่ระยองก็จะมีวันไหลอีกสี่วันก็คือสิบแปดคือวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนวันไหลมาตาพุธแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายนวันไหลปากน้ำระยองที่อำเภอเมืองค่ะ
ส่วนที่เมืองชลน่ะจริงๆแล้วก็มีวันไหล หลายวันเลยนะคุณผู้ชมครับ จุดที่คนไปเล่นมากที่สุดก็คืออ่ะก็ไล่กันมาในช่วงตั้งแต่สงกรานต์ที่ผ่านมานะครับและเดี๋ยววันนี้ก็มีวันไหล วันเสาร์อาทิตย์ก็มีวันไหลเช่นเดียวกันนะครับ วันไหลที่เมืองชลนะครับเริ่มที่ซอยบ่อนไก่ตรงนี้อยู่ที่อำเภอสัตหีบโอ้โห รถนี่เยอะจริงๆเลยนะครับ ทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะนะครับ เอาถังน้ำขึ้นไปเล่นน้ำกันเลยมีอะไรมี ตุ๊กตาลมไดโนเสาร์มาร่วมแจมด้วยนะครับ
เล่นยังไงก็ไม่เปียก เออ
แต่ตรงปากอ่ะมันอาจจะมีช่องอยู่ไง
ก็จริง
ฉี่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเออชุ่มเลยนะ
เต็มเลยจ้ะ
นะส่วนบรรดาร้านค้าต่างๆนะครับเขาปิดร้านกัน
อืม
เพราะรู้ไงว่าเปิดไปก็ขายของไม่ได้ คนมันไม่มีกระจิกกระใจจะมาซื้อของหรอกเขาจะมาเล่นน้ำกันนะครับก็เอาถังน้ำ กะละมังใหญ่ๆเนี่ย มาเล่นน้ำด้วยกันเลยแล้วกันแจมกันเลยครับในซอยบ่อนไก่คึกคักเหลือเกิน
จริงแล้วก็ไหลศรีราชาเนาะแถวแถวถนนหน้าสวนสุขภาพเกาะลอยตลอดสายเลยนะคะสามกิโลได้ค่ะ คนก็ออกมาสาดน้ำกันนะคะเปิดเพลงสร้างสีสันปาร์ตี้โฟมซึ่งที่นี่เป็นที่เดียวนะคะมีปาร์ตี้โฟมด้วยแล้วก็มีความสนุกสนานของคนที่นับพันไปรวมตัวกันขึ้นชื่ออยู่แล้ววันไหลศรีราชา
นะ
ร้องรำทำเพลงกันสนุกสนาน
เพลงช่วงสงกรานต์ก็มีหลายเพลงนะ
นัวไงนัว
เออนัวเพลงหนึ่งละแล้วก็เรือกล้วย
เออ
คุณร้องเป็นไหมที่เคยได้ยินแหละเรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกนะสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอ่ะมาจับเอวสิครับมาโยกมาโยก
เออโยกเก่ง
อ่านี่เพลงนี้ผมชอบนะมีท่าเต้นของเขาด้วยนะที่แบบจะทำขาแบบกลาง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 ไปวันก่อนน้องก๊อฟ
เออ เหรอ อ๋อ ยังไง
โปรดิวเซอร์ใหญ่ของรายการข่าวเช้าเรา
หมายถึงตัวใหญ่อะเหรอ
ไม่ <laughs> ใช่ดิ
<laughs> ตัวเล็กแล้วเดี๋ยวนี้ตัวเล็กแล้ว
เออเขาทำท่าให้ดูด้วย
อ๋อมาโยกมาโยก
เออแล้วมีท่าของเขาอยู่นะเพลงนี้คุณผู้ชมเคยเต้นแหละนะ
อ๋อ
เออ
เออ
อ่ะส่วนที่พัทยาครับแม้ว่ายังไม่ถึงวันไหลอย่างเป็นทางการแต่เมื่อวานนี้งานวันไหลชุมชนเนินพลับหวานพัทยากลาง ช่วงดึกดื่นมืดค่ำนะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติมาเล่นน้ำปะแป้งกันสนุกสนานเลย อย่างในซอยบัวขาวครับถนนเลียบชายหาด Walking Street คาคร่ำไปด้วยผู้คนอ่ะ
อืม
ฝรั่งมาเที่ยวช่วงนี้ก็สนุกนะผมว่า
อืม
เนาะ
ใช่ขาวโพลนไปหมด
เนาะอ่ะวันไหลยังเป็นทางการของจังหวัดชลบุรีครับยังมีต่อเนื่องอีกสามวัน วันนี้วันศุกร์ใช่ปะวันที่สิบแปดเมษายนนะครับจะเป็นวันไหล บางพระ เกาะศรีราอ่าไม่ใช่เกาะศรีราชาดิ เอาใหม่เอาใหม่
เกาะสีชัง
วันนี้นะครับสิบแปดเมษายนจะเป็นวันไหลบางพระเกาะสีชังและก็วันไหลนาเกลือเกาะล้านส่วนวันพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ที่สิบเก้าเมษายนจะเป็นวันไหลพัทยาแล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเมษายนก็จะเป็นวันไหลบางเสร่บ้านบึง
อ่า
คือจะไล่ๆไปไงอ่าไล่ๆจากอ่านาเกลือไปพัทยาไปบางเสร่
เออ